เป็นข่าวมาหลายวันนะครับหลังมีการออกมาแฉว่าครูบาชื่อดังที่จังหวัดขอนแก่นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชายหนุ่มและมีการยักยอกเงินวัดต่างๆนานาล่าสุดวันนี้ครูบาไก่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงพร้อมที่จะให้ตรวจสอบและแจ้งความกลับคนที่กล่าวหาด้วยครับ พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าครูบาไก่ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามเปิดเผยว่ารูปที่อีกฝ่ายเอามาอ้างว่าตนมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มนั้นที่ข้อเท้าขวาไม่มีรอยสักยืนยันว่ารอยสักที่ข้อเท้าสักมาตั้งแต่บวชเณรแล้วรูปดังกล่าวจึงไม่ใช่ตน ส่วนกรณีทองคำที่ญาติโยมมอบให้เพื่อหลอมเป็นพระเอาไปใส่ใต้ฐานพระพุทธรูปในพระวิหารขณะนี้ทองก็ยังอยู่ครบไม่ได้สูญหายไป ทั้งนี้ครูบาไก่มอบหมายให้ทนายความแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.มัญจาคีรีดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่กล่าวหาครูบาไก่ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาร่วมกันใส่ความคณะสงฆ์ร่วมกันแจ้งความเท็จและข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ครูบาไก่ได้นำหลักฐานต่างๆรวมถึงทองคำที่ถูกกล่าวหาว่าหายไปนำเข้าไปพบคณะสงฆ์และคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับ